การที่เราไม่ชนะไม่ได้หมายความว่าเราผิดหวังแต่มันคือจุดเริ่มต้นของความล้มเหลวที่พรุ่งนี้เราจะลุกขึ้นมาสู้ใหม่ในรุ่นลูกของเจ้าไม้ เหมือนเจ้าวุ่นวายลูกชายของเรนเดียร์ที่ได้ถ้วย แล้วเจอกัน สองถึงสามคู่นะครับ
โดยที่ไม่ต้องชั่งน้ำหนักก็ส่งตัวแทนมา
เราได้มาแล้วนะครับ
รับเบอร์นะครับรับเบอร์แล้วก็
ที่หนึ่ง สามถึงสี่สิบกิโลเราก็ได้ที่หนึ่งเหมือนกันนะครับทั้งสองรุ่นเราได้ที่หนึ่งส่งได้ที่
แจ้งรายละเอียดให้กับทีมงานรับสมัครให้ทราบนะครับ กิติพัฒน์ตามเอาไปแล้วนะฮะลำดับที่หนึ่งนะฮะ สามสิบโลถึงสี่สิบโลเพศเมีย กิติพัฒน์ฟาร์มเอาไปแล้วนะ
ไปกลับบ้าน
เบอร์หนึ่งนะเบอร์หนึ่งคือได้ที่หนึ่งต่อไป
มาไวเน้นมาไว วันนี้เรามาชั่งตอนยังไม่ทับ ประมาณแปดสิบกิโล
เอาชนะที่ตรงนี้ทีนะครับวันนี้มีม้าเร็วมา
เฮ้ยเรามาเป็นตำนานอยู่แล้วไม่เน้นเข้ารอบหรอกเราเน้นเข้าร่วม นะครับเนื่องจากเราเนี่ยได้อันดับที่หนึ่งนะครับ เราก็เลยต้องลงไปคนแรกนะครับนี่เรากำลังพยายามส่งซิกนะครับให้แบบเน้นกระโดดนะครับเน้นกระโดดอย่างนี้เน้นกระโดดกรรมการสนามนี้เน้นกระโดดนะครับ เดี๋ยวเราเน้นกระโดดด้วย นี่เป็นไงเราเน้นกระโดดด้วย กระโดดหน่อยนี่ โอ้ไม่ธรรมดาเนี่ย
อยากยิ่งใหญ่มึงต้องเหนื่อยกว่าคนอื่นมึงต้องเรียนรู้มากกว่าคนอื่นมึงต้องทำงานมากกว่าคนอื่นมึงมีความฝันแล้วมึงทำความฝันมึงโดยใจของมึงมึงยอมตายในการที่จะทำอาชีพนี้ให้สำเร็จกูทนได้กูอดทนได้กูไม่แดกได้